วันนี้มติคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินเพิ่ม สี่ โครงการ ใครอยู่ในโครงการไหนตามมาเช็คกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยมีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบค่ะ เนื่องด้วยวันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหก ล้านบาท เพื่อกระตุ้นมาตรการลดค่าครองชีพทั้ง สี่ โครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมที่ได้รับเดือนละ สองร้อย บาท เป็นเวลา หก เดือน คณะรัฐมนตรีได้เพิ่มให้อีกเดือนละ สามร้อย บาท เป็นเวลา สอง เดือน และจะได้รับเงินในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อรวมกับของเดิมท่านจะได้รับเงินสำหรับเอาไว้ซื้อสินค้า ทั้งหมดเดือนละ ห้าร้อย บาท โครงการที่สองโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ คือกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ในกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเพิ่มเช่นเดียวกันกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือจะได้รับเพิ่มอีกเดือนละ สามร้อย บาท เป็นเวลา สอง เดือน ในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อรวมกันแล้วจะได้รับเงินสำหรับเอาไว้ซื้อสินค้า ห้าร้อย บาทค่ะ โครงการที่สามโครงการคนละครึ่งเฟสสาม จากเดิมได้รับ สามพัน บาท วันนี้มติคณะรัฐมนตรีให้เพิ่มอีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเวลา สอง เดือน รวมกับของเดิมเป็น สี่พันห้าร้อย บาท และจะได้รับการเติมวงเงินสิทธิ์ ในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และโครงการที่สี่ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เดิมวงเงินที่ใช้ในการคำนวณ e-voucher จะอยู่ที่ หกหมื่น บาทจะได้รับ e-voucher เจ็ดพัน บาท วันนี้มติคณะรัฐมนตรีได้ปรับวงเงินเป็น แปดหมื่น บาท และจะได้รับ e-voucher ไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ที่จะได้รับวงเงินเพิ่มสำหรับเอาไว้ซื้อของ อย่างน้อยก็ช่วยเซฟเงินในกระเป๋าของเรา และหากท่านยังมีข้อสงสัย สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ